อ่านับตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับ ผมมัจจุราชประพงสว่างครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ตอนนี้ซ้อมมานานเป็นเดือนนะครับ
อืมอันนี้มาแทนไหม
อืม
หรือมวยในรายการ
มวยรายการครับ
ในรายการเลยแล้วก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายเพชรนาคาครับ
อ่าที่เดิมเลยอุตรดิตถ์เนาะ
ครับผม
แล้วมีใครช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างอยู่นะตอนนี้
เยอะครับเฉียบขาดชมเดชดากี้
กับอ่า กับเพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ก็เด็กขาด ยี่สิบเจ็ดที่แปดครับ
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
จะประมาณห้าสิบเก้าหกสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยบูครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับจอมเดชเนาะเคยต่อยกันไหม
ครับผม ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยได้ดูอย่างเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
มวยฝีมือครับมวยบูฝีมือ
วัน อ่าวันนี้มาเจอจอมเดชวางเกมวางแผนไงดี
ครับผม ทีมก็ไปเรื่อยๆดูยกสองยกก็ตามสไตล์เลยครับ
ก็ อ่าก็ดูต่อยตามสไตล์ไว้ก่อนแล้วไปแก้ไขวุ้ยก็เอาเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่ล่าสุดต่อยไหนมา
ครับผม ล่าสุดต่อยที่ราชดำเนินครับ
น้ำเหนือวันนั้นต่อยใคร
น้ำตาลเดียดครับแพ้
เป็นเป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
พาไปคะแนนน้ำตาลเดือดไปวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ต่อยร้อยยี่สิบห้าวันนี้วันนี้เขาปรับมาคู่ชกมาแทนเลย
วัน วันนี้ เออคู่ชกมาแทนแล้วปรับร้อยสามสิบ
ก็เลยปรับร้อยสาม ครับผม
อืมเช่าช่างหนักยัง ช่างยังเมื่อกี้
สอบแล้วครับสอบเกินห้าห้าจุดห้าจุดสี่ครับ
ไป เกินเท่าไหร่ จุดสี่โอ้ไม่น่ามีปัญหาอะไร
ครับ
ร่างกายตัวนี้
ดีครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
เอาชนะนะ
ครับ
ไฟนี้ได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ต่อยมาช่าง
อ่าต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลักเท่าไหร่แล้ว
หกสิบเจ็ดสิบครับ
คนจังหวัด
หนองบัวลำพูครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวหนองบัวลำพูช่วยเชียร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับไฟต์นี้เต็มที่ครับ
วันนี้ อ่ะขอโชคดีก่อนครับ ดี อ่ะนำตัวพี่หน่อย นำตัวเลย
สวัสดีครับ จอมเดชชัยรัตน์ยิมครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา สิบวันนะครับ
อ๋ออันนี้มาแทนใช่ไหม
แทนครับมาแทนครับ
รู้ตัวกี่วัน
รู้ตัว ก็ทำน้ำหนัก
วันสองวันได้ไหม
ทำทำน้ำหนักรู้ก่อนได้สองวัน
สองวันเรามีรายการอยู่ไหมมีรายการอยู่ไหม
ใช่ มีรายการอยู่ครับ
มีอยู่รายการอยู่วันที่
สิบแปดครับ
สิบแปดก็เลยเรียกเรามาวันนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วสิบแปดนี้ต่อยกับใคร
ต่อยกับชัดชัย
อ๋อไม่ใช่กับมัจจุราชเนาะ
ไม่ใช่ครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอมัจจุราช
ครับ
แต่เราก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ทำค่ายเอ่อ ชัยรัตน์ยิมครับ
อยู่ที่
อยู่ที่ กรุงเทพครับ
อืมอ๋อในกรุงเทพนี่เองแล้วตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ ยี่สิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปด
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบสาม
มวยสไตล์
บูครับ
อ้าวแล้วอยู่ในค่ายมีใครเป็นช่วยเป็นคู่บอลซ้อมมามีใครมา
มีฝรั่งครับ
อ๋อมีฝรั่งแล้วมีนักมวยคนไทยด้วย
นี่ครับ
อืมแล้ววันนี้เลยต้องมาเจอกับมัจจุราชเนาะ ไม่เคยต่อยกัน
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกด้วยแล้วได้ทันดูไหมเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนสไตล์
ครั้งแรก เขาเป็นมวยหมัดครับ
อืมวันนี้มาเจอมัจจุราชวางเกมวางแผนไงดี
มาสู้ทุกลูกครับ
อ่าคือมาแบบไหนไปงั้นเลยแก้ไขลุยกันบนเวทีเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
ต่อยที่อ้อมน้อยครับ
อ้อมน้อยวันนั้นต่อยใครมา
ต่อยกับเพชรเพชรบ้านดุงครับ
ไปบ้าง
ชนะน็อกครับ
ชนะลงมาด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสามสิบเนี่ยครับ
ร้อยสามก็เวทวันนี้เลยเนาะวันนี้ก็ร้อยสามสิบเดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ครับ ก็มาน่าจะ พอดีไม่ก็
อืมไม่น่าไม่น่าไม่น่าเกินนะเนาะคือมาสบายใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์ได้
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อืมสมบูรณ์แข็งแรง
ใช่
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ไม่
ไม่ได้คุมก็ปล่อยมาเลยเนาะต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเราหลัก
ใช่ หลักร้อยครับ
คนจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
เด็กสุราษฎร์เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วหน่อย
ฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมครับวันนี้เต็มที่ครับ
มัน อาถึงจะมาแทนแต่มีรายการอยู่วันที่สิบแปดเนาะแต่เต็มที่อ่ะขอโชคดีขอบคุณครับ
ใช่ครับ เต็มที่ครับ